สวัสดีครับ ผมโนนุชิตจาก KinKaew9Shop วันนี้จะมารีวิวสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ HW56 Plus จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ผมโนนุชิตจาก KinKaew9Shop ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมว่า HW56 เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆจะสังเกตว่ากล่องเนี่ยกล่องเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีนะครับรูป Wireless Charge ก็คือเขาจะเป็น Wireless Charge แล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะเขียนไว้ชัดเจนว่าเป็น Wireless Charge พร้อมแอป Wear Fit Pro ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมได้นำสีเขียวนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูแล้วก็สีม่วงนะครับ ซึ่งเป็นสีที่ ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ค่อยพบเห็นนะครับ ซึ่งเป็นสีใหม่นะครับ ทีนี้ว่าสีเขียวกับสีม่วงเนี่ยจะสวยหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันเลยครับเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ แกะกล่อง นะครับ เปิดกล่องออกมานะเพื่อนๆดูกล่องก่อน เปิดกล่องออกมานะครับนี่ นะครับ ก็จะมีตัวเรือนนะครับ ตัวเรือนนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องสายนะครับ เป็นกล่องสายสายชาร์จนะครับ คู่มือภาษาอังกฤษเนาะภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่มีคู่มือภาษาไทยนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับทางร้านจะส่งคู่มือที่เป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆได้อ่านนะครับ หากใครที่สั่งซื้อจากทางร้านเราจะมีส่งวิธีใช้งานเป็นภาษาไทยให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคู่มือประมาณนี้ เพื่อนๆดูได้เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันดีกว่านะครับ มาดูตัวเรือนตัวเรือนนะครับเพื่อนๆดูตัวเรือน ซีลไว้แบบนี้นะแกะก่อนตัวนี้ตัวสีเขียวนะครับ สีเขียวจะเป็นเขียวออกเขียวเขียวไม่อ่อนนะครับ เขียวเป็นเขียวเข้มๆนะครับ เขียวมันเขียวสีทหารนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเปิดเครื่องให้เพื่อนๆดูนะครับ เปิดเครื่องเร็วมากครับเปิดปุ๊บติดเลยนะครับเนี่ยก็จะมีเสียงแบบนี้นะครับ นี่หน้าจอ 1.75 นิ้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเทียบกับรุ่น HW ต่างๆ ก็หน้าจอยังคงเท่าเดิมอยู่นะครับ คือขนาดไซส์จอเนี่ยยังคงเท่าเดิมอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูวัสดุภายนอกกันดีกว่าครับ วัสดุภายนอกเนี่ยก็เป็นวัสดุเดิมนะครับ ที่เหมือน HW 22 HW 22 Plus นะครับ วัสดุภายนอกเหมือนเดิมที่เพิ่มมาก็คือ Wireless Charge นะครับ เซ็นเซอร์อะไรต่างๆ ก็น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับ ตัวนี้แต่น่าจะ แต่ว่าเขาเนี่ยอัปเกรด CPU มาเป็นตัวใหม่นะครับ zoom in zoom out อะไรต่างๆนะครับ ลื่นไหลนะครับ touch screen นะ zoom in zoom out อะไรต่างๆ touch screen เนี่ยลื่นไหลนะครับสังเกตว่าลื่นไหลนะ ผมซูมซูมให้หมดเลยนะครับ เมนูเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับ โดยการดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับมีสไตล์แบบนี้ นี่ Body ประมาณนี้นะครับเรามาดูสายกันดีกว่านะครับสายก็เป็นสายสีเดียวกับตัวเรือนนะครับสายเนี่ยเป็นสายสีเขียวนะครับสีเดียวกับตัวเรือนเลยนะครับเพื่อนๆก็ใส่วิธีใส่ง่ายๆนะครับ สังเกตว่าเขาจะมีดำๆอยู่นิดนึงนะครับตรงสายนะครับให้เราสอดเข้าไปนะครับตรงนี้ สไลด์เข้าไปนะครับ แล้วก็สไลด์เข้าไปหากติดเนี่ยกดลงนิดนึงนะครับสมมติติดจึ๊กอย่างเงี้ยกดลงนิดนึงแล้วก็สไลด์เข้าไปนะครับ สไลด์เข้าไปประมาณนี้นะครับ ใส่ผิดด้าน <laughs> เอาใหม่ กลับด้านกลับด้านโอเคผมถนัดด้านนี้นะครับ สายสั้นเนี่ยใส่อยู่ด้านบนนะครับสายยาวใส่อยู่ด้านล่างนะครับ เวลาใส่เข้าข้อมือซ้ายเนี่ยจะถนัดกว่านะครับแต่ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะชอบใส่ข้อมือไหนลองใส่กันเอาเองนะครับพอใส่สายแล้วสีก็จะประมาณนี้นะครับพอใส่สายแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับอันนี้สีเขียวเรามาดูสีม่วงเรามาดูสีม่วงนะครับสีม่วงก็สวยประมาณนี้นะครับสีม่วงเนี่ยก็จะสีก็จะฉูดฉาดนิดนึงนะ แต่ก็สวยนะครับเพื่อนๆดูสีสวยมากๆเลยนะครับดูด้านข้างนะครับ โอ้สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสีม่วงเต็มๆแบบนี้ หากใครชอบสีม่วงเนี่ยสีม่วงสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยววันนี้รีวิวสีม่วงดีกว่านะครับรู้สึกสีม่วงสวยนะครับสีเขียววางไว้ตรงนี้สีเขียวไม่ต้องน้อยใจนะวางไว้ข้างๆกันนะครับชาร์จเนี่ยเป็นชาร์จ wireless แล้วนะครับตัวนี้เพื่อนๆดูสายชาร์จเนี่ยเป็นสายชาร์จ wireless นะครับแค่เราแปะเข้าไปข้างหลังเนี่ยนะครับเขาก็จะชาร์จนะครับแต่ว่าตัวชาร์จเนี่ยจะไม่มีไฟนะครับเวลาชาร์จผมจะเสียบชาร์จให้ดูนะครับ เวลาชาร์จจะประมาณนี้นะครับ พอชาร์จเข้าไปเนี่ยนะครับ ตัวที่ชาร์จเนี่ยจะไม่มีไฟนะครับแต่ว่าตัวจอเนี่ยจะเป็น จะมีสัญลักษณ์ชาร์จขึ้นแบบนี้นะครับเมื่อเต็ม 100% เนี่ยเขาก็จะขึ้น 100% ให้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเล่นได้นะครับกดก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับต้องถอดออกก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับเวลาชาร์จก็ประมาณ2ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับแต่ทีนี้ไม่มีสถานะไฟจะมีแค่สถานะที่จอนะครับ รุ่นก่อนๆเนี่ยจะมีสถานะไฟตรงนี้นะครับ เรามาดูนะครับในส่วนอื่นกันดีกว่านะครับ HW56 เนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่นะครับเป็นสมาร์ทวอทช์รุ่นใหม่ล่าสุดที่ทาง HW เนี่ยได้นำออกมาจำหน่ายนะครับซึ่งเป็นตัวที่มีหน้าปัดที่คล้ายๆกับเจ้าตัวซีรีส์7เนาะเนี่ยมันจะมีหน้าปัดแบบนี้นะครับที่เป็นซีรีส์7นะครับในกล่องก็ไม่ได้เขียนอะไรนะครับในกล่องเนี่ยไม่ได้มีเขียนอะไรนะครับในกล่องก็เป็นเรียบๆอย่างนี้นะครับไม่มีสกรีนอะไรเลยนะครับก็มีสกรีนแค่หน้ากล่องนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะมีสกรีนรายละเอียดตรงนี้ไว้นะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าภายในเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับเลื่อนหน้าจอจากซ้ายไปขวาเนี่ยเมนูลัดยังมีเหมือนเดิมนะครับทั้งนี้เมนูลัดจะขึ้นก็ต่อเมื่อเรานะครับ กดที่แอปพลิเคชันก่อนนะครับอย่างเช่นผมกด blood pressure นะครับวัดความดันอะไรเงี้ยนะครับกดออกกำลังกายนะครับแล้วก็กดนาฬิกานะครับจับเวลานะครับกดออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่ง กด ตรวจสมาธิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เรากลับไปดูที่ตัว Shortcut เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยจะมี shortcut ขึ้นมาให้เราเลือกอยู่ 4 แบบนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เมนูนี้กลับมาแล้วนะครับ ใน HW22 Plus ตัวนี้จะไม่มีนะครับ เลื่อนหน้าจอจากซ้ายไปขวาก็จะเป็น Heart Rate Monitor นะครับ เป็น Data นี่เราเลื่อนขึ้นได้นะครับ เราดู Activity อะไรต่างๆอยู่ในนี้ได้นะครับ แล้วก็ เลื่อนไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสภาพอากาศ สภาพอากาศเนี่ยต้อง Connect กับมือถือ แล้วก็แชร์ Location Service บนมือถือก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ Connect นะ มันก็เลยยังไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็บวกตรงนี้ก็สามารถบวกค่าต่างๆ ได้ เราอยากบวกอะไรเราก็บวกเข้าไปนะครับ ตัว pressure SpO2 ควบคุม music อะไรเงี้ยบวกเข้าไปได้นะครับบวกเข้าไปได้เพิ่มอีกนะครับ นี่ผมเอาสมาธิดีกว่า บวกได้เพิ่มอีกไหมหมดแล้วนะครับ จะมีบวกได้เพิ่มประมาณ 1 2 3 4 5 5 อันนะครับ ที่เป็นคีย์ลัดจากปัดจากซ้ายไปขวานะครับ ปัดจากบนลงล่างนะครับตัวนี้กลับมาแล้วนะครับเขาเรียกว่า always on display นะครับ ตัวนี้ always on display เนี่ยดียังไงนะครับเขาก็จะแสดงผลหน้าจอตลอดเวลานะครับ แต่ว่าทั้งนี้หากเพื่อนๆใช้งานไปสักระยะหนึ่งที่เป็นเวลานานๆเนี่ยเขาก็ยังจะ dim หน้าจอลงมาอยู่เพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เวลาที่เราเปิดค้างไว้เนี่ย หรือว่าเราพลิกข้อมือเนี่ยเขาก็จะติดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดค้างไว้นานพอสมควรเลยนะครับ ปกติเนี่ยเวลาพลิกข้อมือติดอัตโนมัติเนี่ยประมาณ 15 วิหรือสูงสุดคือประมาณ 15 วินะครับ แต่หากเปิดตัวนี้ไว้เนี่ยเขาก็จะแสดงนานมากๆเลยนะครับ เลื่อนหนักหน้าจอลงล่างมี key lock ล็อกตรงนี้นะครับ หากใครมากดหน้าจอเผลอกดนั่นนี่นู่นนะครับ ตัวนี้ ก็จะไม่ทำงานนะครับ เวลาปลดล็อกนะครับ <laughs> ง่ายมากๆนะครับ เราก็แค่กด unlock ไว้ 3 วินาทีเขาจะปลดล็อกอย่างนี้แล้วนะครับ บางคนนะครับตกใจนะไปกดล็อกแล้วโอ้โหนะครับ แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องตั้งรหัสนะ เป็นการล็อกหน้าจอเฉยๆนะครับ แต่ถ้าหากไปตั้งรหัสหน้าจอนะครับ ในเมนูนะ ตั้งรหัสหน้าจอในเมนูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่า มันต่างกันนะครับ หากใครไปตั้งรหัสนะครับ มันจะมีรหัสล็อกหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ Password นะครับ หากใครเปิดแล้วไปตั้งรหัสเนี่ยจำรหัสไว้นะครับ เรา reset ไม่ได้นะครับ Factory Reset ไม่ได้นะครับ มีวิธีเดียวก็คือต้องจำรหัสให้ได้นะครับตอนนี้ยังไม่มีวิธีแก้เนาะนะครับ เพื่อนๆก็อย่าไปตั้งละกันนะครับ <laughs> แนะนำว่าเพื่อนก็อย่าไปตั้งละกันนะครับ เพราะว่าการตั้งรหัสเนี่ยเราต้องจำให้ได้นะครับถึงรหัสมันจะแค่ 4 ตัวเองนะครับ บางคนจิ้มผิดจิ้มถูกนะครับ ภาษาสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ ทั้งนี้เขามีภาษาเยอะแยะมากมายนะแต่ผมเปลี่ยนเมนูไทยให้เพื่อนนะครับ เมนูไทยแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเพื่อนๆเดี๋ยวกดตรงนี้นะครับเป็นเมนูไทยแล้วนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แล้วก็เลื่อนจากล่างขึ้นบนเป็นข้อความอันนี้ก็ต้องเชื่อมต่อมือถือก่อนนะครับ เชื่อมต่อ Wear Fit Pro ก่อน แอปเขาจะถึงส่งข้อมูลแจ้งเตือนต่างๆ มา บางคนเชื่อมแล้วทำไมมันไม่ขึ้นนะครับ บางครั้งต้องอนุญาตการแจ้งเตือนด้วยนะครับ หรือว่าอนุญาตการใช้ บลูทูธนะครับ เจ้าตัวแอป Wear Fit Pro นี้ด้วยนะครับต่อมานะครับมีแจ้งเตือนแล้วเนาะมีต่างๆ มาดูเมนูกันดีกว่านะครับผมขออนุญาตกลับหน้าเมนูหลัก เมนูก็จะมี Smart Style แบบนี้นะครับใครก็ใช้งานง่ายถ้าใครถนัด Smart Style แบบนี้นะครับก็ใช้งานไม่ยาก กดดับเบิลคลิกตรงนี้ 2 ครั้งนะครับ ปุ่มเม็ดมะยมเนี่ยนะครับดับเบิลคลิก 2 ครั้งเขาจะเข้าไปสู่เมนูที่เป็นลักษณะเมนูเขาเรียก list เนาะเมนู list ซึ่งเมนู list เนี่ยเขาก็จะได้ไม่วางกันแบบเขาเรียกว่าไม่ได้วางแบบ ทั่วไปนะครับ ก็จะมีวางโค้งแบบนี้ หมุนก็จะมีแอนิเมชันขึ้นมานะครับ เพื่อนๆสังเกตว่ามันลื่นมากเลยครับ ลื่นสุดๆเลยนะครับตระกูล HW เนี่ยการ touch screen อะไรต่างๆเนี่ยลื่นแน่นอนนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับเขาก็จะหมุนวนอย่างเงี้ยครับเหมือนเข็มนาฬิกานะครับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กดใช้งานนะครับ อีกแบบนึงนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เลื่อนแบบนี้ ไม่ใช่เลื่อนอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องเลื่อนไปข้างๆนะครับ ทั้งนี้เราสามารถหมุนเม็ดมะยมได้ด้วยนะ หมุนให้เขาเลื่อนนะครับ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับนี่ผมชอบแบบนี้นะ ผมจะใช้เมนูนี้นะครับ สวยงามนะครับ หมุนก็เลื่อนเหมือนกันนะครับ แต่ touch เร็วกว่านะ touch อย่างเงี้ยเร็วกว่านะครับเรามา ไล่ดูแอปพลิเคชันที่อยู่ในเจ้าตัว HW56 Plus ตัวนี้กันก่อนนะครับหนึ่งเลยนะครับก็จะมีเมนูการผมเริ่มจากเมนูการโทรนะครับ การโทรเนี่ยเราต้องเชื่อม Watch Call ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถโทรเข้าโทรออกได้ ก็หมายถึงว่าเราต้องเชื่อม Bluetooth Calling นะครับที่มือถือเรากับเจ้าตัวนาฬิกาก่อนเราถึงจะโทรศัพท์ได้นะครับ ทั้งนี้เราสามารถกดโทรออกกดหมายเลขโทรออกได้จากตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแสดงวิธีการโทรออกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สภาพอากาศก็เช่นกันต้องเชื่อมต่อก่อนนะครับ อันนี้คือ Sneak Preview เนาะเดี๋ยวจะมารีวิวเต็มๆอีกครั้งหนึ่งมีการหายใจนะครับ การหายใจก็คือกด play ตรงนี้นะครับ เขาก็จะสั่นๆอันนี้เขาสั่นๆอยู่นะครับ นี่ก็ฝึกหายใจเป็นการฝึกทำสมาธินั่นแหละนะครับตัวนี้ก็จะช่วยนะครับในเราฝึกทำสมาธิหายใจเข้าหายใจออกอะไรประมาณนั้นนะครับ สมมติสำหรับคนที่ชอบฝึกสมาธินะครับ เนี่ยเขาหายใจออก ผมก็พยายามทำตามเนาะ หายใจเข้าก็จะสั่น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 นะครับ หายใจออกไม่สั่นนะ เนี่ยหายใจเข้า เขาให้หายใจเข้านานๆเป็นการฝึกสมาธิเอาพอนานเกินไปแล้วนะครับ มิดนะครับ ตัวนี้ ดูว่าสัปดาห์นี้เนี่ยค่าต่างๆ เราเป็นยังไงบ้างนะครับ ค่าเกี่ยวกับสุขภาพของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีพล็อตกราฟอยู่ในนี้ให้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ออกกำลังกายหรือทำอะไรเลยนะครับ ตัวนี้จับเวลาจับเวลาก็คือ stop stop นะ time stop ก็คือ stop watch นั่นแหละนะครับ ก็คือเวลาในการจับเวลานะครับเอา สักครู่นะครับกด play นะครับ กดหยุด กด play กดหยุดนะครับ ประมาณนี้นะครับ จับเวลา แต่ไม่มี list ให้นะ ก็คือหยุดก็คือหยุดเลยนะครับ ก็ stop ไปต่อประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ กดออกแค่นั้นนะครับ เพลงนะครับ เพลงเนี่ยต้องเชื่อมต่อ Watch Call ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้การเปิดเพลงผ่านนาฬิกาตัวนี้ได้นะครับ เขย่าเพื่อถ่ายภาพนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน WearFit Pro นะครับ ทีนี้เราจะสามารถเขย่านะครับเขย่าตัวเจ้าตัวนาฬิกาเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปสมมุติถ้าอยู่ในข้อมือเราก็พลิกข้อมือไปไปมาๆนะครับเหมือนแกว่งแขนนะครับเขาก็จะถ่ายรูปให้เรานะครับ สมมุติเราไปตั้งกล้องไว้อีกที่หนึ่งนะครับแล้วแกว่งแขนนะครับ แล้วเขาก็จะ ถ่ายรูปให้เรานะครับ ประมาณนั้นนะครับ ความดันอันนี้ก็คือดูกราฟความดันนะครับ ไม่ใช่การวัดความดันนะ เป็นการดูค่าความดันที่ผ่านมานะครับ ข้อความผมพูดไปแล้ว เครื่องคิดเลขก็มีเครื่องคิดเลขมาให้บวกลบคูณหารง่ายๆ เพื่อนๆก็กดได้เลยนะครับ เชื่อถือได้นะครับ ค่าถูกต้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดตั้งนะครับก็คือการตั้งค่าต่างๆนะครับ ในการตั้งค่าต่างๆ ก็มีพวกลดแสงเพิ่มแสงนะครับ อันนี้เราเพิ่มไว้สุดเราก็ลดแสงได้นะครับ เพิ่มไว้สุดนะครับ ระยะเวลาหน้าจอตรงนี้ก็หมายความว่าจะให้เขาดับกี่วินาทีนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้30วินะเมื่อก่อน เวลาปิดหน้าจออะไรเงี้ยเวลาที่เราพลิกข้อมือนะครับ ให้เขาตั้งไว้15วินะครับ การตั้งค่าโทรศัพท์นะครับ หมุนปิดเสียงก็คือหมุนไดอัลเนี่ยครับหมุนในตัวเม็ดมะยมเนี่ยเพื่อปิดเสียงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ พลิกข้อมืออัตโนมัติมาเปิดตรงนี้ก็ได้ หรือมาเปิดที่แอปก็ได้นะครับ โหมดห้ามรบกวน สมมติถ้าใครเปิดโหมดห้ามรบกวนไว้เขาก็จะไม่ทำไม่สั่นไม่อะไรเลยนะครับ ไม่แจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เสียงและการสั่นสะเทือนนะครับ ก็คือมาตั้งค่าให้เขาสั่นแรงสั่นเบาก็อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเสียงดังเสียงเบาก็อยู่ตรงนี้ ทั้งนี้ถ้าเชื่อมต่อ Watch Call เนี่ยเราก็ต้องไปปรับเพิ่มลดเสียงที่ตัวมือถือด้วยนะครับ ภาษาตั้งไปแล้วนะครับ เลือกภาษาอะไรที่เราชอบได้เลยนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรก็แล้วแต่เราเลยครับ มีภาษาให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ การเชื่อมต่อตรงนี้เป็น QR code เอาไว้สแกนไว้เชื่อมต่อแอปนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ หากเราเชื่อมต่อแอปไปแล้วเราก็ไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะครับต่อไปรหัสผ่าน รหัสผ่านเนี่ยเราสามารถตั้งรหัสผ่านได้นะครับ โดยการเปิดตรงนี้นะครับ ทั้งนี้เราควรจะจำรหัสผ่านของเราให้ได้นะครับจริงๆก็ไม่แนะนำให้ตั้งนะเพราะคนเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะจำไม่ค่อยได้นะครับ พอตั้งไปแล้วเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนานๆมาตั้งอีกทีนึงเอาตั้งรหัสอะไรไปนะครับไม่แนะนำให้ตั้งเท่าไหร่นะครับตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับก็คือข้อมูลต่างๆนะครับเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับ ชื่อนะครับ HW56 Plus นะครับแล้วก็เป็นตัว address ต่างๆไม่มีอะไรนะครับตรงนี้การคืนการ reboot นี่ก็คือการ restart เครื่องนะครับ restart เครื่องผมยังไม่รีนะ อันก่อนล่าสุดคือคืนค่าโรงงานก็คือเราตั้งค่าอะไรไปแล้วทั้งหมดเนี่ยถ้าเรากดคืนค่าโรงงานนะนาฬิกาก็จะ reset มาอยู่ที่ค่าโรงงานนะครับเหมือนเดิมนะครับ อันสุดท้ายปิดเครื่องมาปิดเครื่องได้จากตรงนี้นะครับในตั้งค่ามีประมาณนี้การเต้นของหัวใจนะครับก็วัดได้นะครับทั้งนี้การเต้นของหัวใจเนี่ยเพื่อนจะเห็นว่านี่ นะครับ จะมีตัว ข้างหลังนะครับติดออกมาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ใส่วัดเนาะก็น่าจะ ขึ้นค่าที่ไม่ตรงนะครับเพราะว่าเขาสะท้อนเลเซอร์นะครับ ความดันโลหิตนะครับนี่ความดันโลหิต ออกซิเจนในเลือด มีมาให้นะครับ ทั้งนี้การวัดค่าต่างๆนะครับ การเต้นของหัวใจความดันโลหิตออกซิเจนในเลือดเนี่ยไม่สามารถเอาไปเปรียบเทียบกับเครื่องมือแพทย์ได้นะครับหากใครเน้นที่สุขภาพจริงจังเนี่ยตรงนี้ ไม่แนะนำนะครับเอาไว้ดูแบบทั่วไปได้นะครับแต่ว่าโอ้โหมันคงไม่สามารถใช้กับไปเทียบค่าต่างๆที่ถูกต้องของเครื่องมือแพทย์ได้นะครับเพราะว่า เครื่องเล็กขนาดแค่นี้เองนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับก็เหมือนผมโชว์ไปทีแรกนะครับ การนอนนะครับหากเราใส่นอนเนี่ยก็สามารถวัดค่าการนอนได้นะครับมีหลับลึกหลับตื้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบอกด้วยนะครับ กิจกรรมนะครับอันนี้กิจกรรมในร่มนะครับก็จะมีเดินลู่นะครับปั่นจักรยานลู่ว่ายน้ำ วิดพื้นนะครับ ดันพื้นอะไรต่างๆนะครับยกน้ำหนักอะไรต่างๆแต่ว่ายน้ำเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใส่ว่ายน้ำนะเพราะนาฬิกาเนี่ยมีไมโครโฟนและลำโพงนะครับเดี๋ยวความชื้นจะเข้าตรงนั้นได้นะครับถึงจะเขาจะกันน้ำได้ดีระดับหนึ่งแต่สมมติถ้าเข้าบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเกิดความเสียหายได้อายุการใช้งานของนาฬิกาก็จะสั้นลงไปนะครับ การวิ่งอะไรต่างๆการออกกำลังกายกลางแจ้งวิ่งปั่นจักรยานนะครับ ว่ายน้ำวิดพื้นนะครับ เดินนะครับปีนเขาแล้วก็กีฬาอื่นๆเหมือนพวกแบดมินตันอะไรเงี้ยก็มีให้นะครับ การโทรก็บอกไปแล้วนะครับต้องเชื่อมต่อนะครับหมดแล้วนะครับแอปพลิเคชันในการใช้งานประมาณนี้นะครับถามผมว่า HW56 เนี่ยต่างจากรุ่นก่อนๆยังไงถามว่าเมนูต่างๆเนี่ยแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับส่วนการอัปเกรดขึ้นมาก็จะเป็นหลักๆก็จะเป็นหน้าปัดนะครับหน้าปัดเดี๋ยวผมจะโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูว่าหน้าปัดเนี่ยเขาอัปเกรดมายังไงบ้างนะครับจะมีหน้าปัดให้เลือกอยู่ประมาณ6แบบนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะครับหมุนไดออลเปลี่ยนหน้าปัดเลยได้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับอันนี้คือหน้าปัดที่ผม custom ขึ้นมาจากตัวแอปพลิเคชันนะครับSquid Game นะครับกำลังนิยมกันนะครับเป็น Squid Game เราสามารถอัพรูปของเรานะครับขึ้นหน้าจอได้โดยผ่าน ตัวแอปพลิเคชัน WearFit Pro ได้เหมือนกันนะครับ มีหน้าปัดให้เลือกประมาณ 6 แบบนะครับ ซึ่งน้อยกว่า HW22 Plus HW22 Plus เนี่ยมีถึง 16 แบบนะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ถามว่าสวยไหมนะครับ เป็นหน้าปัดตัวใหม่นะก็สวยดีนะครับ เป็นแอนิเมชันซะเยอะนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ นะครับ หากเพื่อนๆนะครับที่ชอบนะครับการรีวิวแบบนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้เราหน่อยนะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยผมจะมาดูวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน WearFit Pro นะครับ และก็การเชื่อมต่ออะไรต่างๆ และการสาธิตการโทรการเล่นเพลงให้เพื่อนๆได้ดู วันนี้มาพรีวิวให้ดูว่า body ภายนอกแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยเป็นยังไง และการใช้งานเป็นยังไงอ้อเกือบลืมอย่างหนึ่งนะครับ แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยอยู่ได้ 3-5 วัน standby 10 วัน คือแบตอึดเหมือนเดิมนะครับ ไม่แตกต่างจากรุ่นเดิมคือแบตอึดๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะชอบนะครับ ส่วนเจ้าตัว HW56 เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำเปรียบเทียบกับ HW22 Plus อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ วันนี้ผมโนโนชิตก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้หน่อยนะ หากใครเกือบลืมหากใครสนใจสมาร์ทวอทดีๆแบบนี้พร้อมรับประกัน 1 ปีเต็มและบริการหลังการขาย ฝากเพื่อนๆกดลิงก์ด้านล่างนะครับ จะเป็นแฟนเพจนะครับ หรือว่าจะเป็น LINE@ หรือว่าเป็น Shopee Lazada ช่องทางต่างๆ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อนาฬิกาของเราได้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวยเนาะสีม่วง